ค่ะย่าอบ เดี๋ยวแม่แก้วใส่ประแจให้เด้อ ขอบคุณค่ะย่าอบแม่แก้วไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์เท่าไหร่ค่ะ นี่เห็นวิวสวยๆขอบคุณนะคะ คุณนิกวีบ แม่แก้วปิดเสียงอ่ะเพราะว่าจะถึงบ้านแล้ว แต่ว่าวิววันนี้สวยมากเลยท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะเนี่ย สวยมากเลยค่ะ ลุงวัดสวัสดีค่ะ สู้ๆมา ขอบคุณค่ะ ลุงวัด ขอบคุณคุณนิควีบด้วยนะคะ พอดีเห็นวิวสวยๆค่ะ ก็เลย ขึ้นไลฟ์มาถ่ายให้ดูค่ะ วิวสวยมากเลยนี่ ฝนตกทุกวันค่ะ ฝนตกทุกวันก็เลย เขาไปหาเห็ดกันเขาได้เห็ดกันอยู่นะ แต่ว่าแม่แก้วไม่มีเวลาไป พอดีไปลงทะเบียนนา ลงแล้วแหละ แต่เขาให้ไป อะไรประชาคมไหม ประชาคมนาเนาะ แต่เขาประชาคมเสร็จไปแล้ว แต่แม่แก้วไม่ได้ออกไปค่ะ นี่ก็จะถึงบ้านแล้วค่ะนี่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีทักทายกันนะคะ ขอบคุณค่ะย่าโอบ ไม่ค่อยได้ขึ้นช่องนี้เลย อีกสัก2 นาทีแม่แก้วก็จะลงแล้วค่ะ สัก15 นาทีเนาะ เอาไว้ไปทำคลิป เก็บข้าวโพดเนาะ สวยนะตรงเนี้ย เดี๋ยวขอทำ ไฮไลท์ดีกว่าเนาะ อีก2 นาทีอ่ะ เดี๋ยวแม่แก้วอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะไปเข้าร่มนะคะ สวยมากเลยวิวตรงเนี้ย ไร่ปอเทืองเนาะ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูใกล้ๆเนาะ ตรงนี้มันไกล มันไกล มันจะไม่เห็นไง มันก็เป็น ไอ้นี่นะ นี่บางคนเขาถามว่าเป็นดอกไม้กินได้ไหม มันคล้ายๆไอ้ต้น สโหน่อะ แต่เขาจะปลูกพักดินค่ะ มันเป็นปอเทืองเนาะ ปอเทืองก็คือปลูกพักดิน มันเป็นปุ๋ยชนิด ถั่วน่ะ เป็นพืชชนิดถั่วเนาะ เดี๋ยวแม่แก้วจะทำไฮไลท์สักไฮไลท์หนึ่งนะคะเนาะ ให้ดูตอนนี้มันยังไม่ดอกค่ะ ถ้ามันออกดอกแล้วมันจะเป็นดอกสีเหลืองนะคะ แม่แก้วได้ลงไป2คลิปแล้วเนาะ เดี๋ยวแม่แก้วให้ดูใกล้ๆนะคะ ต้นเขาใหญ่มากเลยนี่ค่ะ ดอกมันจะเป็นสีเหลืองค่ะ หญ้าอบ คุณน้ำใสสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณน้ำใส แม่น้องเลสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวใส่ประแจให้คุณน้ำใสก่อนขอบคุณค่ะคุณน้ำใส ว่าจะขึ้นสัก15 นาทีค่ะนี่ เขาปลูกพักดินค่ะช่วงนี้ฝนตกชุกมากเลย เนี่ยดูเมฆฝนเมฆอะไรแต่ว่าท้องฟ้าสวยมากค่ะเนาะ เดี๋ยวจะทำเป็นไฮไลท์แล้วก็จะ เดินพาชมค่ะเนาะ พาชมเดี๋ยวจบคลิปแล้วแม่แก้วจะพา เมื่อกี้นี่ไป ขึ้นที่ทุ่งนาค่ะแต่ไม่ได้ทำคลิปเลยแบตจะหมดแล้วออกมาจากวัดเอาข้าวโพดไปส่งเขาแล้วก็เลย มา ขึ้นไลฟ์ดีกว่าเนาะไม่ได้ขึ้นนานแล้วค่ะ คลิปก็ไม่ค่อยได้ลง ไม่ขยับ <laughs> เดี๋ยวเวลาหายอีก <laughs> ขอบคุณสีเลิฟนะคะ ขอบคุณค่ะย่าอบขอบคุณนะคะคุณน้ำใสเอา ใส่แล้วใส่แล้วจอดนะคะค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะลงแล้วค่ะจะทำไฮไลท์แล้วค่ะเนี่ย มาชมไร่ปอเทืองกันเนี่ย นี่เห็นไหมคะสวยไหมคะ เดี๋ยวจะทำไฮไลท์ให้ดูนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามา ให้กำลังใจทุกๆท่านเลยขอบคุณค่ะลุงวาด เดี๋ยวไปถึงทางแล้วแม่แก้วจะทำเป็นไฮไลท์นะคะเพราะว่าเมฆสวยมากเลยค่ะ สวยเดี๋ยวเวลาออกดอกเดี๋ยวจะมา ไลฟ์ให้ดูอีกนะคะเนาะ ทำคลิปก็อาจจะไม่ปังนะคะเดี๋ยวนี้ไม่ทำคลิปไม่ปังเลยค่ะ ไลฟ์ก็ไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แม่แก้วก็จะขอตัวลงไลฟ์เลยนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้ทักทายพูดคุยนะคะเนาะ เนี่ยค่ะท้องฟ้าแจ่มใสเลยค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะบ๊ายบายค่ะ